สวัสดีจ้า มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวสกลมาตะเว็นได้มื้อนี้ค่ะหยุดงานเด้อมื้อนี้วันหยุดก็เลยได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินตะเว็นแหน่แล้วก็มาเจอพี่น้องตอนนี้ละโอ้ยแจ้งๆเนาะมันจังได้เห็นสีสันเห็นอ่าบรรยากาศยามกลางเว็นแหน่เนาะก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเด้อพี่น้องเด้อ บางมื้อก็เห็นหน้าซุ่มลุ่มมืดๆแหน่บางเทื่อก็เห็นแสงสว่างสดใสมานำความสดใสของพระอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวแบบรำคาญกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวสกลค่ะมีเวลาเด้มื้อนี้วันหยุดเนาะสาวสกลเลยเฮ็ดนี่ยำวุ้นเส้นมีกุ้งนะกุ้งตัวใหญ่ๆเหลืออยู่ในตู้เย็นบ่ได้เหลือดอกซื้อมาไว้นี่ล่ะเก็บไว้ในตู้เย็นเผื่อห้ามยามเฮาแบบอยากเฮ็ดหยังกินแบบนี้นะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งดูสาวสกลก็เลยเออคิดเมนูว่า ยำวุ้นเส้นใส่หมูสับใส่กุ้งสดแบบนี้นะแต่ว่าเราเอามาลวกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่นี่แหละ รสก็ปรุงเอาตามสไตล์เฮามักเฮาชอบเนาะเฮากินรสใดเฮาก็ปรุงรสนั้นนะพี่น้องเนาะ มาเว้าหลายกินนำเดียว มาพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้ขออนุญาตใส่ซ้อนเด้อเพราะว่ามันเป็น เป็นของมีเส้นเนาะ มันต้อง ใช้ซ้อนมันสิใช้ซ้อนส้อมมันสิถนัดกว่านะ อืมแซ่บ อืม ก็บ่คิดว่าเจ้าของสิ เฮ็ดกับข้าว เป็นได้พี่น้องเอ้ยตอนแรกค่ะ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่อะค่ะ จนแต่งงานก็ยังบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเป็นเดะ พี้ละมาได้ลูกพี้ละ หัดเฮ็ด อืมแซ่บ ลมเด้อมื้อนี้มีลมนะ ถ้าเรามาเจอกันยามกลางเว็นน่ะ มันก็สิมีเสียงเรือ แล้วก็นี่เสียงคนเตะบอล นักกีฬาหลายแถวนี้ <laughs> เขาเลิกงานเนาะ สี่โมงห้าโมงเขาก็ออกกำลังกายหั้นนะ บรรยากาศดีอยู่นะ ก็บ่คิดว่ามาอยู่กรุงเทพแล้วสิได้บรรยากาศแบบนี้นะพี่น้อง ก็มี ธรรมชาติมีอิหยังให้เราแบบสัมผัสได้อยู่นะ ใครอยู่นะ บ่ได้ว่าอยู่ในตึกในคอนโดแบบนี้ แบบนั้นก็คือสิอุดอู้เนาะพี่น้องเนาะ อืมแซ่บ เจ้าเดิมพี่น้อง หมาเพื่อนบ้านเจ้าเดิม <laughs> ที่เห่าค่ะ ถ้ามื้อนั้นถ้าพี่น้องจำได้ค่ะ มื้อที่สาวสกลกินปีกไก่ค่ะเพิ่นก็เห่ายามกลางคืน พันอย่างวะคือเสียงดังแท้ ยำวุ้นเส้นเด้อพี่น้องเมนูง่ายๆแต่ว่าถึกปาก เผ็ดๆเปรี้ยวๆ กุ้ง ใช้มือก็ได้อยู่นะ อืม อืม อืมเย็น ค่ะ บรรยากาศดีอยู่แล้วพี่น้องเอ๋ย ขนาดว่าอยู่กรุงเทพก็ได้ มีธรรมชาติรายล้อมอยู่ เสียอย่างเดียวบ่มีหมู่ บ่ค่อยมี บ่ค่อยมีไทบ้านเฮาบ่มีคนอีสาน โอ้ ม่วนได้เขาก็ได้ นักกีฬา นักกีฬาที่ว่านี่ก็บ่แม่นไทยอีสานใด เป็นเพื่อนบ้าน กัมพูชา เพิ่นเฮ็ดงานโรงงานข้างๆนี่มัน พู้นละฟากถนนข้ามคลองไปหั้นนะ มันสิเป็นโรงงานพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นโรงงานเฮ็ดพลาสติกนะ มันข้ามคลองสาวสกลเลยไปบ่ได้เลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นโรงงานหยัง นกก็เข้ารังบัดนี้ อืม ธรรมชาติเด้อเฮือนสาวสกลค่ะ กุ้ง เด้งขนาด เมื่อวานฝนตกพี่น้องเอ้ย ตอนแลง สามทุ่มก็ ทั้งลมทั้งฝน ก็เลยบ่ได้อัดคลิป ยามฝนหั้นเนาะ ยามเขาเฮ็ดนาคือว่าแหละ ฝนมันละแผ่ลงมาเผื่อไทยกรุงเทพ ยามฝนอันนี้ก็ดีคือกันได้ มันบ่ร้อน มันบ่อบอ้าวนะ โอ้ย กรุงเทพกะคันยามหน้าร้อนกะ ร้อนอีหลีได๋ ร้อนตับสิแตก คันบ่อยู่ในแอร์นี่ก็โอ้ มุดมัด อยู่ยาก อืม เบิดอะเติด บรรยากาศดีเนาะ อาหารมันก็ มันก็เลยแซ่บไปตาม แซ่บไปโดยปริยายนะพี่น้อง อืม อ่ะ เมื่อละพี่น้อง โอ้คักคัก คักอีหลี คักทั้งอาหารคักทั้งบรรยากาศ รสชาติอาหารก็เลยแซ่บ แห้งแบบ ผสมกลมเกลียวกันไป มื้อนี้ก็พบพ้อกันเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มาเจอกันใหม่ เดี๋ยวมื้อหลังสาวสกลสิพากินหยังกะ ฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ให้สาวสกลแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่างที่บอกแหละ ให้ฮักสาวสกลทีละน้อยๆแต่ว่าฮักนานๆเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงแบ่งปันได้ให้ทุกคนมีความสุข สุขกายสบายใจ เข้าใจว่าทุกมื้อนี้กะสภาพเศรษฐกิจหะมันเฮ็ดให้เฮาแบบลำบาก แต่ใจเฮาอย่าลำบากเด้อพี่น้องเด้อทุกข์กายแต่อย่าทุกข์ใจกินข้าวให้อิ่มนอนให้หลับ ตื่นมามื้อใหม่มีลมหายใจสู้กันอีกพี่น้องเอ๋ยสาวสกลเป็นกำลังใจให้สาวสกลกะพัดบ้านเกิดเมืองนอนมาคือเดียว มาอยู่กรุงเทพกะบ่มีพี่น้อง พ่อกับแม่ก็อยู่พุ้นเนาะเอ้ยน้องก็อยู่คนละหม่อง สาวสกลก็ยังสู้พี่น้องเป็นกำลังใจให้กันเด้อ โอเคค่ะมื้อนี้กะขอลาส่ำนี้สวัสดีจ้า